คุณรู้ไหมคะว่ามันมีช่องว่างอยู่อันหนึ่งค่ะ ระหว่างสิ่งที่คุณรู้กับสิ่งที่คุณลงมือทำ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 50 something นะคะ สิ่งที่คุณรู้มาทั้งหมดนะคะ จากการเรียนจากที่ต่างๆ จากประสบการณ์อะไรก็ตามนะคะ มันไม่ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้หรอกค่ะ ถ้าคุณไม่ลงมือทำ และอย่างที่บอกค่ะ ระหว่างความรู้และการลงมือทำมันมีช่องว่างอยู่ตรงกลางค่ะ แล้วไอ้ช่องว่างเนี้ยมันคืออะไรนะคะ มันคือสิ่งที่ฝรั่งเขาเรียกว่า paradigm ค่ะ paradigm ก็คือชุดความรู้ที่ถูกสั่งสมมาจากการเลี้ยงดู จากการศึกษาที่โรงเรียน จากการศึกษาจากที่ต่างๆ จนความรู้เนี่ยกลายเป็นความเชื่อแล้วก็ฝังรากลึกลงไปในจิตใต้สำนึกค่ะ สิ่งนี้ค่ะจะเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมของเราว่าเราจะทำหรือไม่ทำอะไร หรือที่เราเรียกมันว่านิสัยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย paradigm เนี่ยมันลึกกว่านิสัยอีกค่ะ แต่แป๊กอาจจะไม่ได้พูดตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นคำที่ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ค่ะ แต่คิดว่าเพื่อนๆคงจะรู้ว่ามันคือคำอะไรที่ลึกลงไปกว่านิสัยนะคะ ซึ่ง paradigm เนี่ยนะคะ ก็เป็นชุดความเชื่อที่กำหนดพฤติกรรมทั้งด้านดีและก็ไม่ดีด้วยค่ะ และก็เป็นสิ่งที่เปลี่ยนยากที่สุดเลยค่ะ เพราะอย่างที่บอกมันไม่ได้อยู่ที่จิตสำนึกที่เราอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลย แต่มันอยู่ลึกลงไปในจิตใต้สำนึกค่ะ และบางครั้งเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันอยู่ตรงนั้น แต่ถึงจะเปลี่ยนยากยังไงนะคะ มันเปลี่ยนได้ค่ะ paradigm บางอย่างนะคะ ก็เป็น paradigm ที่ดีค่ะ บางคนอาจจะมี paradigm ของการไปตรงเวลาหรือไปก่อนเวลา ซึ่งอันนี้ก็เป็น paradigm ที่ดีนะคะ แต่ในทางตรงกันข้าม บางคนนะคะ ก็มี paradigm ที่ไปสายตลอดเวลาเลยค่ะ แม้ว่าเขาจะโดนว่าหรือโดนตำหนินะคะ เขาก็เปลี่ยนได้อยู่ 2-3 วันค่ะ แล้วเขาก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม เพราะจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่นิสัยที่เปลี่ยนกันง่ายๆค่ะ แต่มันคือสิ่งที่ฝังรากลึกลงไปในจิตใต้สำนึก แล้ววิธีจะเปลี่ยน paradigm หรือว่าเปลี่ยนนิสัยที่ไม่ดีเนี่ยเขาทำกันยังไงล่ะคะ แป๊กได้เรียนคอร์สหนึ่งนะคะ ที่ชื่อ Thinking into Result หรือว่าแปลภาษาไทยว่าคิดให้เป็นผลลัพธ์ คือคิดยังไงให้เป็นผลลัพธ์นะคะ คอร์สนี้แบบดีมากๆ คือในคอร์สเนี้ยเขาก็สอนว่ามันมีช่องว่างนะ ระหว่างความรู้แล้วก็การลงมือทำ และช่องว่างนี้ก็คือ paradigm แล้วจะเปลี่ยนยังไง วิธีการเปลี่ยน paradigm ก็คือเขาให้ list ออกมาเลยค่ะ ว่าสิ่งที่เป็นพฤติกรรมที่มันไม่ส่งผลลัพธ์ให้กับเรามันมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราอาจจะเป็นคนที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ อารมณ์เสียง่ายๆ ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ เวลามีสิ่งที่มากระทบจากภายนอก ซึ่งอันเนี้ย เป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่ชอบแล้วเราอยากจะเปลี่ยน เมื่อเรา list อันนี้ออกมาได้แล้วใช่ไหมคะ สิ่งที่ต้องทำก็คือว่า list สิ่งที่เราอยากให้มันเป็นค่ะ อย่างเช่น สิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้คือเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ใช่ไหมคะ ตรงกันข้ามก็คือเราสามารถควบคุมอารมณ์เราได้ ควบคุมสถานการณ์ได้ ไม่ว่าสถานการณ์ไหนเราก็เอาอยู่หมด จากนั้นนะคะก็ให้จินตนาการถึงพฤติกรรมอันใหม่ที่เราอยากจะเปลี่ยนเนี่ยค่ะ ว่าจินตนาการว่าเฮ้ยมันมีสถานการณ์อันนี้เข้ามา แต่ว่าฉันน่ะสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะ เราเอาอยู่ในสถานการณ์นั้น แล้วก็ได้ผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการ เพราะเวลาที่เราอารมณ์เสียเราไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เนี่ย มันก็กระเจิดกระเจิงจริงไหมคะ ผลลัพธ์อะไรก็คงไม่เกิดขึ้นแน่นอน ให้จินตนาการพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ ที่เป็นพฤติกรรมที่จะสร้างผลลัพธ์เนี้ยบ่อยๆ ซ้ำๆ หัวใจของมันคือการทำซ้ำซ้ำซ้ำ ตอนแรกๆก็อาจจะยากนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำมันซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆ เราจะพบว่าเวลาที่ paradigm มันเปลี่ยน เราจะไม่ค่อยรู้ตัวค่ะ ว่ามันเปลี่ยนไปแล้ว และในที่สุดเมื่อสถานการณ์นั้นเกิดขึ้นจริง เราก็จะเอามันอยู่ค่ะ ขอให้ทุกคนลองฝึกดูนะคะ เลือกสิ่งที่เป็นนิสัยที่เราอยากจะเปลี่ยนที่มันไม่สร้างผลลัพธ์ให้กับเรา ลองนึกถึง สิ่งที่เราอยากจะเป็นแบบนั้นในทางตรงกันข้าม แล้วก็ลองฝึกจินตนาการดูว่าเราเป็นแบบนั้นไปแล้ว ทำซ้ำๆซ้ำๆหัวใจอยู่ที่การทำซ้ำค่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่นะคะที่ 50 something สวัสดีค่ะ